เนี่ยแล้วทุกคันเป็นนี้หมดนะฮะ นี่คือถนนโมเร่นะครับไอ้ถนนในหมู่บ้านโมเร่ นี่คือตลาดเผานา มาร์เก็ต เป็นตลาดที่ใหญ่กว่าของใหญ่กว่าสำเพ็งนะครับแล้วก็มีคนเดินอย่างกับซื้อของฟรี เป็นตลาดที่มีคนไปเดินเยอะมากคนอินเดียในตลาดเยอะเยอะมากนะครับ นี่คือวันนี้ฝนตกนะครับตามจุดคนจะได้มากเลยนะครับ นี่คือหมากไทยครับมาจากประเทศไทย หมากลูกกลมๆนะแต่ภาคใต้มากวาดลูกกลมแล้วไปตากแดดให้แห้งนะครับทั้งหมดนี่คือหมากไทยเพื่อนผมนี่น่าสงสารมากขายหมากปีละห้าร้อยล้าน ขายหมากเดียวปีละห้าร้อยล้านกำไรเท่าไหร่วะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้ทุเรศกำไรขายหมากเดียวกำไรปีละหกสิบกว่าล้าน น่าสงสารไหมเนี่ยคุณอยากน่าสงสารแบบนั้นมั้งนะนะ นี่คือ แบตเตอรี่ยูซ่าและ สาม เค ซึ่งขายดีมากในอินเดียก็ซื้อไปจุดไฟตามบ้าน นะครับไม่ได้ใช้รถยนต์นะครับคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนแขกนะครับเป็นด็อกเตอร์นะครับไปทำวิจัยผมนะครับเนี่ยเป็นด็อกเตอร์นะครับชื่อจำไม่ได้แล้วนะครับไปไปทำด้วยกันนะ นี่คือ ราวตากผ้าที่เป็นน็อกดาวน์เป็นพลาสติกยี่ห้อแปซิฟิกขายดีมากทุกร้านซื้อ นี่คือสินค้าไทย นี่คือเสื่อน้ำมันที่ขายดีมากถามว่าคนคนอินเดียซื้อเสื่อน้ำมันทำอะไรเขาซื้อไปปูบ้าน นะครับผมถามว่า why you buy Thai product very good very excellent คนอินเดียชอบสินค้าไทยมากจนกระทั่งคนจีนรู้คนจีนก็เลยไป ทำ เครื่องต้มน้ำร้อนเป็นเป็นคล้ายๆแบบหม้อต้มร้อนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าสินค้าไทยเป็นภาษาไทยที่ข้างกล่องคนอินเดียอ่านไทยไม่ออกแต่รู้ว่านี่คือภาษาไทยนึกว่าเรื่องสินค้าไทยซื้อเลย นี่คือเรื่องจริงที่เห็นมาที่อินเดียคนอินเดียชอบสินค้าไทยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแคว้นรัฐเจ็ดสาวน้อยในเจ็ดสาวน้อยนี้เขาเรียก Seven Sister State นะครับมี ระบบการขนส่งโลจิสติกที่ไปจากโมเร่และข้ามไปสินค้าจากแม่สอดก็จะขนไปที่ตามเส้นทางนี้ไปที่เมียวดีฝั่งตรงข้ามแม่สอดจากเมียวดีก็ไปร่างกุ้งจากร่างกุ้งก็ไปมาเลจากมาเลก็ไปตามูจากตามูก็ไปโมเร่ทั้งหมดนี้เดินทางใช้เวลาสิบห้าวันโดยทางบกและไปมาแล้วไปมาแล้วสองครั้งนะครับ ได้รีบพูดนะครับทั้งหมดนี้คือของจริงนะครับโดยสรุปก็คือว่าณวันนี้นะครับการค้าชายแดนมากขึ้นนะครับแล้วเราสามารถที่จะไปมาหาสู่กันโดยระบบการขนส่งทางรถยนต์นะครับและนอกจากนี้ก็สามารถขนส่งทางเรือได้ด้วยเช่นจากเชียงแสนไปที่ท่าเรือศพหลวยและกวนเลยนะครับ เนื่องจากเวลาหมดแล้วนะครับผมจะขออนุญาตนี้ครับหนังสือสามเล่มนะครับ คุณคุณลูกศรช่วยหน่อยนะครับ สามเล่ม แจกสำหรับท่านที่วันนี้วันที่อะไรครับ วันนี้ยี่สิบแปดนะครับ บัตรประชาชนท่านใดสามท่านแรกนะครับที่ลงท้ายด้วยเลขแปด มารับไปเลยครับคนละเล่ม บัตรประชาชน
ขออนุญาตให้ยกมือก่อนนะคะหนึ่งท่านสีส้มสีม่วงค่ะ แล้วก็คุณพี่สีส้มด้านนี้ค่ะ
ครับมีสามเล่มแล้วรับจากคุณลูกศรไปเลยครับเดี๋ยวเซ็นให้ เลขลงท้ายเลขสุดท้ายนะครับประชาชนเลขสุดท้ายเลขแปดนะครับ
ค่ะด้านนี้ค่ะเลขแปดถูกค่ะ
ครับรับไปเลยครับ
คุณผู้ชายมาถึงก่อนนะคะคุณพี่สีม่วงค่ะโอ้เต้ขอโทษด้วยจริงๆนะคะมาช้าไปนิดเดียวเองอันนี้ลงท้ายด้วยแปดถูกต้องค่ะขออนุญาตขอชมบัตรประชาชนด้วยค่ะ
หลบแล้วครับ รับไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นให้ครับเดี๋ยวเซ็นให้
สักครู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวถ่ายรูปกับอาจารย์ด้านบนเวทีค่ะ
ครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ลงท้ายด้วยแปดถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวขอขอเลยครับ มีท่านใดยังไม่ได้นำบัตรใส่มาไหมครับ มีท่านใดไม่ได้นำบัตรกำลังแจกแท็บเล็ตนะครับอ๋อนิดนึงนะครับก่อนที่จะแจกรบกวน รบกวนพี่ๆทุกท่านกรอกแบบฟอร์มประเมินผลว่าวันนี้การสัมมนาอบรมวันนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก่อนจะกลับแวะรับเอกสารจาก Exim Bank ไปด้วย Exim Bank มี บริการตัวใหม่นะครับ อะไรนะเรียกอะไรนะฮะ สตาร์ทอัพพูดง่ายคือ ท่านสามารถกู้เงินได้โดยใช้บุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ โอเคครับ